ต่อมาสไลด์สุดท้ายนะคะ ตัวนี้จะเป็นเรื่อง ed หรือ ing adjective ก็คือมันจะเป็นคำคุณศัพท์ที่ถ้าเราเติม ed เข้าไป มันจะทำหน้าที่เอาไปขยายถึงความรู้สึกของคนต่างๆ นานานะคะ ถ้า ed ขยายความรู้สึกนะคะ ถ้าเป็น ing เนี่ยอาจจะเอาไปขยายตัวคนก็ได้ หรือสถานที่หรือสิ่งของ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ นานาก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นความรู้สึกค่อยใช้เป็น ed ถ้าไม่ใช่ความรู้สึกเป็นตัวคน สิ่งของสถานที่อะไรก็ตามแต่ใช้ ing ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า he is bored ตัวนี้จะแปลว่าเขารู้สึกเบื่อ แต่ถ้าเกิดเป็น he is boring ไม่ได้แปลว่าเขารู้สึกเบื่อแล้ว แต่แปลว่าเขาอ่ะเป็นคนน่าเบื่อนะคะ หรือ this movie is boring ก็คือหนังเรื่องนี้น่าเบื่อนั่นเอง ถ้าเราใช้เป็น bored เติม ed this movie is bored ไม่ make sense เลย เพราะว่าหนังไม่มีความรู้สึกอยู่แล้วไม่ใช่คนนะคะ คราวนี้เนี่ยในข้อสอบอาจารย์เขาอาจจะให้เราเนี่ยลองเลือกว่าจุดนั้นที่เขาถามเนี่ยมันควรจะใช้เป็นเติม ed หรือใช้เป็น ing ถ้าไม่ใช่ความรู้สึกเป็นเป็น ing เลยนะคะ ข้อที่อ่ามีมี A กับ B คุยกันเนาะเขาบอกว่า so how was your holiday? B ก็บอกว่า I had an amazed หรือ amazing time อุ๊ยฉันมีเวลาฉันฉันมีช่วงเวลาที่มันสุดยอดมาก ๆ เลยคำว่า amazed หรือ amazing ต้องเอาไปขยายคำว่าช่วงเวลาก็คือ time นั่นเอง ซึ่ง time ไม่ใช่คนต้องใช้เป็น amazing time นะคะ ใช้ amazed time ไม่ได้ I had an amazing time. I'm so bored หรือ boring to be back at work. ฉันเนี่ยเบื่อมากที่ต้องกลับมาทำงาน ประโยคข้างหลังเนี่ยเขาขยายความรู้สึกของคนคนนี้ว่ารู้สึกเบื่อที่ต้องกลับมาทำงานคำตอบต้องใช้เป็น ed ค่ะ ต่อมา A ก็ถามไปว่า I'm sure where did you go exactly? แล้วไปไหนมาล่ะ B ก็บอกกลับไปว่า we went hiking in Patagonia. It's a fascinated หรือ fascinating place. มันเป็นสถานที่ที่น่าตะลึง ตะลึงเอามาขยาย place place สถานที่สถานที่ไม่ใช่คนมีความรู้สึกไม่ได้ ing ค่ะ ต่อไป yes, I watched an interested หรือ interesting T V program about it once. เออ ใช่ ฉันเองก็ดู ที วี โปรแกรมที่ interest แปลว่าน่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ครั้งหนึ่งคำว่าสนใจหรือน่าสนใจเอามาขยาย ที วี โปรแกรม ที วี โปรแกรมที่น่าสนใจ ไม่ใช่ความรู้สึกเอาไปขยาย ที วี โปรแกรมคำตอบคือ interesting นะคะ ต่อไป The mountains there are enormous. It looked like a frightened หรือ frightening place to climb ก็คือภูเขาที่นั่นน่ะมันดูแบบใหญ่มาก แล้วมันดูแบบน่ากลัว สถานเป็นสถานที่ที่น่ากลัวที่จะไปปีน น่ากลัว หวาดกลัว เอามาขยายคำว่าสถานที่สถานที่ที่น่าหวาดกลัว ไม่ใช่สถานที่ที่รู้สึกกลัวคำตอบขยายสถานที่ต้องใช้เป็น ing ค่ะ ต่อไปนะคะ B ก็พูดต่อไปว่า Well, we had a fantastic guide. เราเนี่ยมีไกด์ที่แบบสุดยอดเลย so I wasn't มี worried หรือ worrying เรามีไกด์ที่ดี ฉันก็เลยไม่รู้สึกกังวลนะคะ รู้สึกคำตอบก็คือ uh, ed นะคะ worried. Though there was a man who was annoyed หรือ annoying all about the climbing แต่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะที่เขา ed หรือ ing เกี่ยวกับการปีนเขา แล้วประโยคข้างหลังเนี่ยพูดต่อมาว่า he kept complaining เขาเนี่ยบ่นตลอดทาง นั่นทำให้ประโยคข้างหน้าเนี่ยเหมือนเรารู้สึกว่าเขาอ่ะจะต้องการอธิบายความรู้สึกของผู้ชายอีกคนหนึ่งว่าเขารู้สึกรำคาญเกี่ยวกับการปีนเขาทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบต้องใช้เป็น ed เพื่อขยายความรู้สึกของผู้ชายอีกคน Though there was a, uh, there was one man who was annoyed about all the climbing, he kept complaining and saying he was tired หรือ tiring all the time. เขาบ่นและเขาก็พูดอยู่ตลอดว่าเขาเนี่ยรู้สึกเหนื่อยต้องใช้เป็น ed โอเคไหมคะ สุดท้าย A ก็เลยพูดไปว่า sounds like he booked the wrong holiday เออ ฟังดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจอง holiday มาเที่ยวผิดผิดทริปเนาะประมาณเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นในโจทย์ก็พยายามดูว่าถ้าเกิดว่าเขาเอาไปขยายความรู้สึกของคนค่อยใช้ ed ถ้าไม่ใช่ใช้ ing แต่ไม่ใช่ว่าพอเห็นคนแล้วเราไปเติม ed ตลอดนะไม่ได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอะสามารถใช้ ing กับคนก็ได้อยู่อย่างเช่น he is worried ก็เขาอะรู้สึกกังวลก็ได้ หรือ he is worrying ก็แปลว่าเขาเป็นคนขี้กังวลประมาณนี้โอเคไหมคะ ลองไปทวนดูนะ